กลับมาพบกับ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ ส่วนวันนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบ final หรือรอบชิงชนะเลิศกันแล้วนะครับผม เป็นการเจอกันระหว่างคุณวสินทร์ฮะ leader รอและคุณเพิร์ส leader หนวดขาวนะฮะ เอาละฮะรอบ final แบบนี้ก็ดูเดือดแน่นอนเริ่ม turn ที่วสินทร์ก่อนเปิด1ด้งลงนามิหาเป็นโซโลนะฮะ แล้วก็เลียงลงไปใต้กองกลับมาเป็น turn ของคุณเพิร์สใน turn แรก2ด้งลงเป็นอิโชก่อนครับผม เปิด top 5 เหมือนกันนะฮะ ต่างฝ่ายต่างได้ search กันใน turn แรกของทั้งคู่กันเลยทีเดียว ทีนี้มาดูกันครับว่าคุณเพิร์สจะได้ใบอะไรขึ้นมานะฮะ และเอาเป็นสปีดจิวรอเล่นใน curve หน้านะครับผม และจะผ่านไหมอีกหนึ่งด้ง และลงมาไหมแล้วผ่านเลยเหลือ take ไปเหลือ5 life นะฮะ เข้า turn ของคุณวาสิน3ด้งแบบนี้ลงเป็นดาด้านแน่นอนฮะ แล้วก็ take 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 เห็นเป็น blocker 1ตัวนะฮะ เป็นชอปเปอร์ และต้องดูว่าจะได้เป็นลงเป็น blocker ไหมแล้วลงมาจริงๆนะฮะ ของคุณวสิน turn นี้ก็ต้องผ่านไปเลยเพราะว่าพลังตีไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้า turn คุณเพิร์ดตีก่อน take ไปเหลือ3 life จากนั้นลงเป็นสปีดจิวแล้วผ่าน take ไปอีกเหลือ4 life เท่ากันไม่เท่าครับ ทางฝั่งของคุณวสินเหลือ3 life เข้า turn ของคุณวสินฮะลงเป็นบอนนี่ครับผมเปิด top 5ครับ และเหมือนจะหยิบได้เอาได้รอพอดีนะฮะเป็นจังหวะ ที่เรียกว่ารอมาใบสุดท้ายอีกแล้วนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้ว และก็ลงเป็นโอทามะไปครับผม ก็เพื่อให้บอร์ดเต็มนะครับ และใช้2ด้งแชมเบิลครับผม มาดูว่าหยิบใครแล้วหยิบโอทามะนะฮะแน่นอนแบบนี้ลงรอจากนั้นรอเก็บบอนนี่บอนนี่ลงเป็น โรบินครับผม และผ่าน turn เข้า turn ของคุณเพิร์สครับ ตอนนี้ไม่มีตัวนอนเลยนะฮะเป็นตัวที่สภาพ active หมดเลยสำหรับฝั่งของคุณวสินและ 6,000 ตีไปฮะ ต้องดูแล้วจะ take ไหม สำหรับคุณวสินสามารถการ์ดด้วยซันจิได้นะครับ เห็นบนมืออยู่มีซันจิที่ขอบ 2,000 และการ์ดเลยครับ จากนั้นสปีดจิวตามไปอีก 6,000 ครับผม และให้เป็น blocker ครับ และลงซัสครับ และผ่าน turn เหลือ3 life แล้ว3 life เท่ากันนะครับ ตอนนี้เข้า turn กลับมาของคุณวสินฮะ และลงเป็นโอทามะลบพลังของสปีดจิวจากนั้น เอาละฮะ แล้วก็ตีไปที่สปีดจิวและบึ้มในส่วนของอีโชนะฮะ ก็ KO ได้ทั้งคู่เลยนะครับผมไม่ได้การ์ดอะไรเพิ่ม จากนั้นติด1ด้งให้รอครับ เตรียมเข้าชาร์จไปที่ leader จากนั้นตีเลยครับ ขอ 1,000 สำหรับคุณเพิร์ด จะให้ไหมฮะ ก็คงน่าจะให้นะครับ ต้องดูว่าจะให้ใบไหนเป็นซัสครับผม จากนั้นรอตามฮะ 8,000 ขอ 3,000 นะครับ ช็อตนี้ค่อนข้างหนัก น่าจะต้อง take นะฮะ หรือจะยอมเสียการ์ด2ใบแล้ว take ไปครับผม ตอนนี้เหลือ2 life แล้วนะครับสำหรับฝั่งของคุณเพิร์ด ต้องดูว่ามี trigger หรือเปล่าจะเป็น Radical Beam ไหม หรือเป็น guard point เอาละฮะ มาดูกัน เพราะถ้าเป็นอีเวนต์เรียกพวกหนวดขาวก็คงใช้ไปแล้วนะฮะ เอาละฮะเป็นช็อตที่คุณเพิร์สกำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเปิด trigger ไหมแล้วเป็นเตะจระเข้นะครับผมลบ 3,000 คนหนึ่งฮะ เอาละฮะ เป็นอีเวนต์เตะจระเข้นะครับเหมือนจะใช้ใส่ดาดันไปนะครับเพื่อไม่ให้ดาดัน ตามมาอีกหนึ่ง wave นะครับผม หรืออาจจะเป็นรอก็ได้อาจจะเป็นรอนะครับเพื่อไม่ให้แชมเบิลเอารอจับมารอตั้งอีกหนึ่งครั้งเอาละฮะแล้วลงเป็นโซโลมาแทนจากนั้นแล้วผ่านเลยโอเคครับตะกี้น่าจะเป็นรอนะถ้าผมมองไม่ผิดและกลับมาที่ turn ของคุณเพิร์ธนะแต่ว่าเสียเตะจระเข้ไปเลยนะครับใน turn ตะกี้ไม่ได้เอาขึ้นมือไปใช้ความสามารถของ trigger แทน มาครับต้องดูแล้วว่า คุณเพิร์สจะทำอย่างไรนะฮะตอนนี้มีรอนอนอยู่และไม่มี blocker ด้วย เอาละฮะจะตีตัด รอตัวนี้เลยหรือเปล่าเพราะว่ามี บอร์ดคือซัสอยู่นะที่พลังสูงถึง 8,000 และลงเป็น S ครับผมเอาละฮะ อย่างนี้น่าจะได้เคลียร์2ตัวเลยแล้ว 6,000 ตีที่รอก่อนฮะ S ลบพลังไปนะครับและ ยังไงฮะติดลัสด้วยนะครับตอนนี้โรบินพลังเหลือแค่1,000เดียวนะแต่ ยิงไปที่ leader ครับ take ไปเหลือ2 life แล้วก็ตีตามฮะ แล้วก็เหลือ1 life ครับผมและ take life ไปเหลือ life สุดท้ายแล้วสำหรับฝั่งของคุณเพิร์สกลับมาเป็น turn ของคุณวาสินนะครับ ต้องดูแล้วครับว่าจะเล่นอย่างไรตอนนี้บนบอร์ดไม่มีทันฟันก้ารออยู่เลย และ ตัดสินใจอย่างไรดีครับกับด้งที่มีอยู่ตอนนี้จะโถมเข้าชาร์จไปที่หนวดขาวเลยหรือเปล่า ยังไงก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะฮะกิจกรรมครั้งหน้าวันที่3กันยานะครับมีอีกหนึ่งครั้งชิงแชง run number แบบนี้และไปแล้วฮะโซโลโถมด้ง เป็นหมื่นอะ โอ้โหอย่างนี้น่าจะใช่ละ ท่านี้มาแน่นอน ท่านี้มาแน่นอนฮะโอ้โห และ take ไปจากนั้นลง blocker ครับอ้าวแต่ว่าจาก life เป็น trigger นะฮะเป็น guard point บวก 1,000 ไปจากนั้นลง blocker และแชมเบิลนามิขึ้นและลงรอขึ้นมาบิดโซโลตีไปอีกรอบฮะ เอาละครับการ์ดไหวไหมแล้วเลดี้คอบีมกับมากิโนะนะถ้าเห็นแวบๆตะกี้ การ์ดอยู่นะฮะผ่าน turn ไปเข้า turn กลับมาเป็นของคุณเพิร์สครับผมโอ้โหหนักหน่วงนะฮะตอนนี้แต่ว่า life ของคุณเพิร์สเหลือ0 life แล้วนะฮะ ต้องตีให้เข้าแต่ว่ามีติดในส่วนของ blocker ชอปเปอร์นะฮะแล้วยังไม่มีหนวดขาวที่เป็นตัว SR เนี่ยนะสำหรับฝั่งคุณเพิร์ส ต้องฝ่าไปให้ได้นะฮะ เอาละครับต้องวัดกันว่าจะโถมดงตีไปอย่างไรและ S นะฮะตีครับ แล้วก็การ์ดครับผม 3,000 ฮะ ตีไม่เข้านะฮะ S ตีไปไม่เข้าและแบบนี้ซัสตีไปครับบล็อกครับผม อย่างไรต่อครับคุณเพิร์ด กับดงที่มีอยู่จะเป็นหนวดขาวหรือเปล่าแต่ว่า life เหลือ0แล้ว นะฮะ life เหลือ0แล้วจะทำอย่างไรดีใน turn นี้ตอนนี้ไม่มี blocker แล้วนะสำหรับฝั่งของคุณ วสินฮะ ถ้ามีโจสลงมาตีเซอร์ไพรส์นี่ก็อึ้งได้เหมือนกันนะ แล้วก็ตีไปครับ 6,000 ให้เป็นโอทามะครับผม และ ยังไม่ได้ไล่อะไรเลยนะครับ turn นี้ไล่เป็นฟินิกมันโก้ครับผมเอาละฮะเลือกที่จะเล่นขารับนะเอาชัวร์ และผ่าน turn เข้า turn ของคุณวสินฮะนะฮะ แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือจะโดนตีจ๊อบแจ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะฮะ เอาละฮะจากโซโลแล้วก็จากรอแล้วก็กาดไปเรื่อยๆนะขอทีละพันทีละพันลงนามิครับผม เปิด top 5ครับและเอาเรดิคอบีมขึ้นมือ จากนั้นบิด2แชมเบิล ลงลูฟี่แล้วตีถมตรงทั้งหมดครับผม ติด skill rush ฮะ และกาดไม่ไหวแล้วฮะจบเกมเป็นชัยชนะของคุณวสินฮะครับผมโอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยังไงรอติดตามงานแข่งครั้งหน้าได้เลยวันที่3กันยายนที่ The Palladium World Shopping Mall วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ